สวัสดีครับกำลังเดินทางไปงานนะคะ ซื้ออะไรเยอะแยะ ของฝากเล็กน้อย ปีใหม่แล้วก็งานวันเกิดน้องมานะด้วย อันนี้ของพ่อ พ่อโจนะครับ อันนี้ของใคร
เสื้อผ้า
จะให้ใครบ้างก็ต้องรอลุ้น แต่เราก็ให้เท่าที่เราให้ได้นะครับ แต่ก็อยากให้ทุกคนนั่นแหละ แต่เราก็ให้ผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูเรานะครับที่เพื่อนสั่งเพื่อนสอนบักหลา ทุกวันสำคัญโอกาสสำคัญนะครับผมจะไม่ลืม แต่ที่เอาไว้ใส่แล้ววันนี้ หลายหลายเต็มแล้วล้างรถ ไว้ข้างในดีกว่า สิได้จัดหมองไว้แล้วไอ้แค่ตั้งกล้องข้างหน้า เออกล่องมาเลย
หึ
กล่องมาเลย
กล้องยัง
กล่องกล่อง
กล้องอันไหน
เดินทางต่อนะคะ โอ้ว่าสิพาผู้จัดการมาทำฟันกันไร
ป้าก็เป็นใจ
แม่ไม่ต้องได้ซื้อติ๊บเข่าใหม่เลยได้นี่ครับนี่ ติ๊บเข่านี่ ขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่นะครับ นี่เด้อไปเรียนไปไปจ่ายค่าน้ำเพิ่นสะสมไว้อันนี้จะเป็นของใคร เดินทางต่อ อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ เมื่อแรงเรียนอยู่ใส่เนี่ยครับ
อ่าโลอะไรนะโลตัสมินบุรี
โลตัสเป็นเสด็จตื่นนอน นอนแต่สัตว์ก็ไม่ได้เอาไปหิ้งยานแบตเบิดด้วย ตั้งใจเล็กๆน้อยๆเนาะ อาจจะมูลค่าบ่เลิศบ่เยอะ โอ้ย ขอประทานอภัยครับ บ่เยอะแต่เราก็เต็ม เต็มใจเต็มที่ที่จะให้นะครับ เต็มที่ที่จะให้ แล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ จะถ่ายให้ดูนะครับ ฝากวันที่สิบนะครับ อย่าลืมนะครับ จะมาวันคล้ายวันเกิดน้องมานะ เข้ามาร่วมอวยพรร่วมม่วนได้นะครับ ผู้ใดมา งานก็เข้ามาหาน้องมานะได้เลยนะครับ มาอวยพรให้หน้างานก็ได้ หรือทางเฟซทาง YouTube ก็ได้ครับ จั่งใดก็ดีใจเบิด บ่มีหยังมาให้ก็ดีใจคือเก่า ขอแค่มาหานี่ล่ะ ขอแค่ความตั้งใจมาหา อะไรก็แล้วแต่ที่จริงใจ คนรับ คนได้เห็นย่อมดีใจ หมด เดินทางต่อ บอกในครบแปดนาทีนี่แม่แม่เอ้ย จวดงานต่อ สู้งานต่อ ตื่นแล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้บักหลาเด้อ ดูคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ลมเอ่ยเจ้า งามงาม โอ้ย อยากซื้อไปพ่อให้แม่กินเด้ ซื้อไปตั้งเฮือน สุขภาพจะดี หนึ่งสองสามหก แปด สิบ หลายอยู่เด้อนี่เด้อ หนึ่งสองสามหก อืม เจอกันที่งานนะครับ มื้อนี้พื้นที่แคบเพราะว่ามื้อนี้
บ่น่า
ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่าน พัด พาเธอมานี่เจอฉัน ลมเอ๋ยลมเจ้านั้นก็พัดแต่ผ่านไป เดินทางปลอดภัย อืม อยากนอนกับพ้องกันไหมแม่ บายบาย บาย เดินทางต่อนะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหล้ว คลิปนี้ก็ได้ เจอกันใหม่ หม้องใดอาจจะขี่เลยไปจักหน่อยมันมีหม้องขายพวงมาลัย เดี๋ยวสิพาซื้อ เจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อแม่ๆเด้อ กำลังเดินทางไปงานนะครับ เจอกันเย็นนี้นะครับ แล้วก็เจอกันทางใน YouTube YouTube คือเก่าไลฟ์สดคือเก่านะครับแม่ๆอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจน้องมานะด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย อ่ะ ตีลงเลยได้ไป อำลาลงก่อน ขอบคุณครับ